เอาละวันนี้จะมาเล่น ROV กันนะครับ ผมจะเล่นโหมดฮอกวอร์ งานนี้ได้ดึงกันจนหันษาแน่ๆไม่รู้ภาพละไปดีกว่า อ้าว เข้ามาแล้ว โอเค เริ่มเข้าใจแล้ว กับ skill ไปแล้วจ้า ฝั่งเราได้ first ครับ งานนี้ และเราก็ไม่ได้ kill อะไรกับเขาเลย มานี่ซะ ไม่ได้อีกแล้ว มา เอ็งเจ้า ตายซะ โอเค ได้ไฟ ได้โซ่ไฟ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ Double kill มาสิ มานี่มันสาแน่ ด้วง ได้อีกแล้ว ลาดเขาอย่างเดียวเลย ไออีดับเบิลดอ อย่า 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 อย่าเชีย กบ กบ เฮ้ย จะตาย นั่นไง นี่ไงอะไร เว้น โอเค สวย ทำอะไรไว้ฮะ กบ ทำอะไรไว้ ทำอะไรพี่เนาะ โอ้ไม่ได้กบอะ โอ้ย โอ้ย เราต้องระวังเลย พวกเองนี่มันอันตรายกันจริงๆ ไอ้ด้วง โอ้ย แตก นั่นไงกบ กบ ไอ้กบนี่คิดจะหนีใช่ไรบีตุนอยู่ อย่าคิดไปจากคำว่าหนี อย่าได้คิดเลยว่าจะหนีครับคุณ เอา ไอ้บ้าไม่โดน จบแล้วล่ะ มีดีกว่านี้ไหม โอเค ได้ไฟ ได้ปืน ได้โซ่ เพิง เตรียมตัวยับได้เลย ชนะแล้วเรียบร้อย จบเกม ฆ่ากูตายกูก็ชนะ ก็ได้แค่นั้นนะนะ